รปภ.โรคจิตเป็นฆาตกรต่อเนื่อง 6 ศพ โดยจะลงมือกับรปภ.อาชีพเดียวกัน และก่อเหตุมามากกว่า 20 คดี เมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน เจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมแถลงข่าวนายวิทยา หรือหอยใจขาน อายุ 30 ปี อาชีพพนักงานรักษาความปลอดภัย หรือรปภ.ผู้ต้องหาในคดีชิงทรัพย์ และเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย พร้อมของกลางโทรศัพท์มือถือพร้อมซิมการ์ด 1 เครื่อง ไม้เนื้อแข็งยาว 1 เมตร 1 ท่อน และเหล็กแป๊บเส้นผ่าศูนย์กลางขนาด 1 นิ้ว ยาว 1 เมตร 1 ท่อน หลังผู้ต้องหาตระเวนก่อชิงทรัพย์รปภ.ถึง 15 คดี ทำร้ายเจ้าทุกข์เสียชีวิต 6 ราย และบาดเจ็บสาหัสอีก 10 ราย และสร้างความหวาดกลัวให้กับเรารปภ.ไปตามๆกัน ทั้งนี้ สืบเนื่องจากตำรวจได้รับแจ้งเหตุรปภ.บริษัทเอกชน ที่ปฏิบัติหน้าที่ตอนกลางคืน ที่ถูกคนร้ายใช้ของแข็งทุบทำร้ายจนเสียชีวิต หรือได้รับบาดเจ็บ ก่อนที่จะชิงทรัพย์หลบหนีไปในหลายท้องที่ ซึ่งลักษณะคนร้ายคล้ายเป็นฆาตกรต่อเนื่อง เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงสอบสวนข้อมูลหาคนร้าย ซึ่งคาดว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนเดียวกัน จนกระทั่งได้ข้อมูลผู้ต้องสงสัย ใช้ซิมการ์ดโทรศัพท์มือถือของผู้เสียหาย โทรไปหาภรรยาที่จังหวัดหนองคาย เจ้าหน้าที่จึงแกะรอยโทรศัพท์มือถือ จนพบว่านายวิทยาใจขาน ประจำอยู่ที่โรงพยาบาลสมิติเวช เป็นผู้ใช้หมายเลขโทรศัพท์ดังกล่าว เจ้าหน้าที่จึงประมวลหลักฐานแล้ว เชื่อว่านายวิทยามีส่วนเกี่ยวข้องในคดีสะเทือนขวัญ จึงขออนุมัติหมายจับจากศาลอาญา ทั้งนี้ นายวิทยายอมเปิดปากรับสารภาพว่า เป็นผู้ลงมือใช้ไม้ทุบผู้เสียหายจริง พร้อมให้การรับสารภาพเพิ่มเติมว่า ได้ก่อเหตุชิงทรัพย์โดยใช้ท่อนไม้ หรือท่อนเหล็ก ทุบตีศีรษะรปภ.จนเสียชีวิต หรือได้รับบาดเจ็บ โดยมักจะก่อเหตุในเวลากลางคืนในหลายท้องที่ แรงจูงใจในการก่อเหตุของนายวิทยานั้น เนื่องจากยึดอาชีพรปภ.จึงมักถูกเพื่อนร่วมงานด่า และบางคนยืมเงินแล้วไม่คืน บางคนชอบหลับยาม เมื่อเข้าไปปลุกกลับถูกว่าอีก จึงรู้สึกไม่ดีกับเพื่อนร่วมอาชีพ โดยอย่างไรก็ตาม คดีฆาตกรรมต่อเนื่องคดีนี้ ไม่ใช่คดีรายแรกของประเทศไทย เพราะก่อนหน้านี้ นายหลี่อุยหรือนายซีอุย ชาวจีนอันไกลโพ้น และถูกศาลประหารชีวิตด้วยการยิงเป้า เมื่อวันที่ 16 กันยายน พ.ศ. 2502 หากเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้ สามารถกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ